เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดนครราชสีมา เริ่มจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 กิโลเมตรที่ 102+135 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 41 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 41 เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2148 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 3.4 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 3+400 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทสายนม 4008 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 23.1 กิโลเมตร บรรจบกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2369 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 30.8 กิโลเมตร จนถึงกิโลเมตรที่ 30+800 เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2246 เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง 65.5 กิโลเมตร บรรจบกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 กิโลเมตรที่ 257+650 เลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางมุ่งสู่จังหวัดขอนแก่น